สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Board Game Wanderer กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง Story Board นะครับ เป็น อี พี ที่ สอง แล้วนะครับ และเช่นเคยครับผม เราได้รับการสปอนเซอร์จากเพจ Rolled and Told นะครับ ที่จะนำข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับบอร์ดเกมที่ลงลึกไปมากกว่านั้นนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเกมเกมหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเกมอ่าเป็นแนวแบบว่าชิงพื้นที่ครับ เป็นแบบ Area Control นะครับ แล้วก็กึ่งๆ เหมือนเหมือน Worker Placement ด้วยประมาณนั้นครับ ในเกมที่มีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับสำหรับเกมนี้เลย El Grande ในเกมนี้นะครับ เราจะได้รับบทนะครับเป็นขุนนางชั้นสูงเลยนะครับ ที่มีอำนาจเขาเรียกว่าเป็นเหมือน Grandes นะครับ อันนี้ก็คือภาษาสเปนเราจะต้องออกเสียงแบบ ผมจะอ่านเป็นแบบออกเสียงแบบอังกฤษแล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็พูดภาษาสเปนไม่เป็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเรียกแบบกลางๆนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยที่เราเล่นกันเนี่ยครับจะเป็นสเปนในศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งตอนนั้นจะเป็นช่วงที่แบบว่าอำนาจของกษัตริย์เริ่มจะอ่อนกำลังลงครับ เพราะว่าของสเปนเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่าราชอาณาจักรเขาจะมีแบบการปกครองด้วยกษัตริย์อะไรประมาณนั้นใช่ไหม แต่ว่าในยุคที่เราเล่นเนี่ยครับเราจะทำการส่งขุนนางของเราครับ ซึ่งขุนนางเนี่ยเขาจะเรียกว่า caballeros นะครับไปตามแคว้นต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแคว้นต่างๆของสเปนกันครับ ซึ่งในอาณาจักรสเปนเนี่ยมันจะมีทั้งหมด เก้า แคว้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีหลายเมืองใช่ไหมรวมถึงเขาเราจะต้องส่งขุนนางครับเข้าไปทำงานในปราสาทนะครับ ซึ่งเรียกว่า castillo โดยจำนวนขุนนางในแต่ละพื้นที่เนี่ยของใครมีเยอะที่สุดก็จะถือว่าได้รับครอบครองแคว้นนั้นไปครับ ก็จะมีแบบว่าคะแนนลดหลั่นกันมาเนาะเป็นระบบแบบ hand management area control นะครับ แล้วก็โอ้แต่ละ move แต่ละอะไรนี่คือแบบว่าบีบกันสุดขีดนะครับ แต่ว่า artwork ก็จะเก่าหน่อยนะ เพราะว่าเกมมันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ เอาเป็นว่าเรามาพูดถึง storyboard กันดีกว่า คือสิ่งที่เราจะพูดต่อมาครับก็คือเรื่องของ story ครับ ราชอาณาจักรสเปนนะครับในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า เนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการพิชิตดินแดนนะครับคืนจากชาวมุสลิม มีการทำสงครามนะครับ แล้วก็มีมันจะมีการหลังจากที่การสิ้นพระชนม์นะครับของพระเจ้าเฮนรี่ที่ สี่ ในปี หนึ่งสี่เจ็ดสี่ เนี่ยก็ทำให้ราชราชบัลลังก์เนี่ยครับมันว่างลงเนื่องจากไม่มีรัชทายาท โดยในขณะที่ทำการยึดคืนดินแดนจากชาวมัวนะครับคือชาวมัวก็คือชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ในคาบสมุทรไอบีเรียนะครับกำลังดำเนินการอยู่ก็ราชอาณาจักรของคริสต์เนี่ยครับต่างๆก็เริ่มพัฒนาขึ้นในเวลาเดียวกัน โดยราชอาณาจักรที่มีความสำคัญที่สุดเนี่ยก็จะเป็นของกัสติยานะครับแล้วก็จะเป็นของอารากอนนะครับเป็น เขาก็จะทำสงครามทำอะไรกันนะครับ แต่เราไม่ได้จะพูดถึงเรื่องนั้นครับผม วันนี้สิ่งที่ผมจะพูดถึงนะครับและอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็คือ เราจะมาทำความรู้จักกับแคว้นต่างๆของสเปนกันครับผม โดย สเปนเนี่ยตอนปัจจุบันเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด สิบเจ็ด ภาคนะครับแล้วก็จะมีการ มีจะเรียกว่าเขตการปกครองตนเอง แล้วแต่ละเขตเนี่ยก็จะมีเมืองอีกนะครับ ซึ่งแบบมี ห้าสิบ เมืองนะครับ แล้วก็จะมี สอง เมืองที่ปกครองตนเองนะครับ ก็คือจะเป็นเมืองของเซลตาและเมดิยาครับผม ซึ่งสองเมืองเนี้ยก็จะอยู่แบบทางเหนือของแอฟริกานะครับ เราไปดูกันว่า สิบเจ็ด เขตปกครองที่ผมพูดไปเนี่ยมีอะไรบ้างและมีจุดเด่นอะไรบ้าง ผมจะไปอย่างรวดเร็วเลย แคว้นกัสติยาและก็เลออนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยตั้งอยู่ในแผ่นใหญ่ของสเปน บริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ เป็นเขตที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดและมีเมืองเยอะที่สุดถึง เก้า เมือง แคว้นนี้จะไม่มีเมืองหลวงของเขตนะครับ แต่จะมีสำนักบริหารระดับภูมิภาค ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองบายาโดลิดครับผม โดยสถานที่สำคัญสำคัญของแคว้นนี้นะครับ ก็จะมีเป็นแบบท่อส่งน้ำโรมันนะครับที่เมืองเซโกเบียนะครับ แล้วก็จะมีมหาวิหารของเมืองบาบูโกสนะครับ แล้วก็จะมีมหาวิทยาลัยเมืองซาลามังกาที่ถือว่าเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยครับผมแคว้นอันดาลูเซียนะครับ แคว้นนี้จะตั้งอยู่ในตอนใต้ของสเปนนะครับ ก็จะมีประชากรมากที่สุดนะครับถึง แปด ล้านคนเลย ซึ่งในแคว้นเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด เมืองนะครับ แล้วก็เมืองหลวงเนี่ยคือเมืองเซบียา แล้วก็สถานที่สำคัญก็จะมีแบบลาอารัมบรานะครับของเมืองกรานาดานะครับ มีมัสยิดมหาวิหารเมืองกอร์โดบา หอระฆังเมืองเซบียาครับผม ซึ่งแคว้นนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นต้นกำเนิดของระบำฟลาเมงโกนะครับ แคว้นกัสติยาลามันชานะครับ ซึ่งตรงนี้ตั้งอยู่เป็นแบบว่าตรงกลางนะครับของแผ่นดินใหญ่เลย มีทั้งหมด ห้า เมือง แล้วก็เมืองหลวงของแคว้นเนี่ยก็คือเมืองโตเรโดนะครับ ซึ่งจะมีการผสมผสานของ สาม ศาสนาครับผม ก็จะมีคริสต์ยิว แล้วก็อิสลามครับผม ซึ่ง ตรงนี้ก็จะมีแบบมีกังหันลมนะครับที่มีชื่อเสียงอยู่ แคว้นต่อมาครับคือแคว้นกาตาลุญญาครับผม อันเนี้ยจะอยู่ในทางตะวันออกเฉียงเหนือของสเปนนะครับ โดยจะติดกับฝรั่งเศส แล้วก็ทางทิศตะวันออกก็จะติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ เมืองนะครับของแคว้นเนี่ยจะมีบาร์เซโลนาที่เป็นแบบว่าเมืองใหญ่ที่สุดอันดับสองของประเทศเลย นอกจากนั้นแล้ว นอกจากจากภาษาสเปนเนี่ยเขาก็จะมี เขาเรียกว่าภาษาราชการของตัวเองนะครับ เป็นภาษากาตาลันนะครับ โดยจะมีสถานที่สำคัญก็จะเป็นแบบโบสถ์ซากาดาฟามิเลียนะครับ แล้วก็จะมีสถาปัตยกรรมต่างๆในเมืองของบาร์เซโลนาครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นสถาปนิกที่ชื่อดังก็คือชื่อเกาดีนะครับ แคว้นกาลิเซียครับผม อันนี้อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของสเปนนะครับ โดยอาจจะอยู่ทางเหนือของโปรตุเกส โดยจะมีประกอบไปด้วย สี่ เมืองครับผม โดยจะมีอ่าซานติอาโกแล้วครับ แล้วก็จะมีอ่าเมืองที่เป็นจุดสิ้นสุดของเขาเรียกว่าการเดินทางแสวงบุญของนักบวชซานติอาโกนะครับ โดยภาษาราชการเนี่ยเขาจะเป็นอีกภาษาหนึ่งนะ เป็นภาษากาเยโกนะครับ แล้วก็จุดเด่นเลยก็คือจะเป็นแบบว่าเรื่องของอาหารทะเลครับผม แคว้นอารากอนครับผม อันนี้เป็นแคว้นที่หกแล้วนะ ก็ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือครับผม ติดกับชายแดนฝรั่งเศส ประกอบไปด้วย สาม เมือง ก็จะมีอ่าเมืองซาราโกซาเนี่ยเป็นเมืองหลักครับผม แล้วก็จะมีจุดเด่นก็จะเป็นแบบโบสถ์ปิล่านะครับของเมืองซาราโกซา แล้วก็จะมีปราสาทโรอาเร่นะครับในเมืองอูเอสกา แคว้นที่เจ็ดครับผมคือแคว้นบาเลนเซียนะครับ อยู่ทางทิศตะวันออกติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเหมือนกัน มี สาม เมืองนะครับ ก็จะมีบาเลนเซียเนี่ยที่จะเป็นแบบว่าเมืองหลักนะครับ แล้วก็จะมีภาษาแยกย่อยเป็นภาษาบาเลนเซียโนด้วยนะครับ อ่า แคว้นเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอาหารนะครับที่เป็นแบบว่าโด่งดังก็คือจะเป็นปาเอย่านะ อ่า เรียกง่ายว่าข้าวผัดสเปนประมาณนั้นครับผม แคว้นปาอิสบัสโกนะครับ อันนี้จะอยู่แบบว่าติดกับทะเลนะครับ กันตาเบรียนะครับ มี อ่ามีเมืองอยู่แล้วก็ไม่มีเมืองหลวงของแคว้นนะครับแล้วก็อันนี้จะมีสถานที่สำคัญก็จะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์กูเก้นเฮมนะครับที่บิลเบานะครับหมู่เกาะกานาเรียสครับผมอันนี้อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสเปนนะครับแล้วก็อ่าตรงนี้มีสองเมืองเป็นสองเมืองหลวงเลยนะครับแล้วก็จะมีแบบอ่าซาตากุสเดเตเนริเฟ่นะครับแล้วก็ลาสปาบาสเดกรานกานาเรียสนะครับเป็นหมู่เกาะเหล่านี้ก็จะเหมือนมีอากาศดีตลอดทั้งปีครับเนื่องจากที่เขาอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรครับเขาเลยมีชายหาดที่สวยงามนะครับแล้วก็จะมีภูเขาไฟนะครับภูเขาไฟชื่อเตเด้นะครับที่แบบสูงที่สุดนะครับของสเปนนะครับแคว้นต่อมาคือแคว้นเอ็กซ์เตมาดูรานะครับซึ่งอันนี้อยู่ทางตะวันตกของประเทศนะครับติดชายแดนประเทศโปรตุเกสซึ่งจะมีสองเมืองหลวงนะครับชื่อเมริดานะครับซึ่งจะมีสถาปัตยกรรมสำคัญมากมายในยุคโรมันเลยครับเช่นแบบโรงละครโรมันนะครับแล้วก็จะมีย่านเมืองเก่านะครับแคว้นที่สิบเอ็ดครับผมแคว้นอัสตูเรียสนะครับอันนี้อยู่ทาง ทางเหนือติดกับทะเลกันตาเบรียนะครับมีเมืองหลวงชื่อโอเบโดจุดเด่นสำคัญของแคว้นนี้ก็คือหมู่เกาะชาวประมงกาดิเยโรครับผม มาถึงแคว้นที่สิบสองแล้วนะครับแคว้นหมู่เกาะบาเรอาเลสนะครับซึ่งอันนี้จะอยู่ทางตะวันออกนะครับอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับซึ่งเมืองหลวงเนี่ยก็จะเป็นเมืองเปามาเดมายอร์กานะครับเป็นเมืองเก่าแล้วก็จะมีวิหารประจำเมืองมีชายหาดนะครับแล้วก็จะมีภาษาที่เขาใช้ก็ใช้แบบกาตาลันนะครับคู่กับภาษากาสยาโนสิบสามครับผมแคว้นกันตาเบรียนะครับอันนี้อยู่ทางตอนเหนือนะครับเมืองหลวงก็จะเป็นเมืองซันตันเดนะครับก็คนชอบไปเที่ยวกันครับมันจะมีถ้ำนะครับชื่อถ้ำ อันตามิล่านะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไงมันจะมีถ้ำที่เขามีภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์นะครับซึ่งถือว่าสภาพดีที่สุดในโลกอีกด้วย อันดับที่สิบสี่นะครับคือเมืองมาดริดเลยครับผมมาดริดถือเป็นเมืองหลวงของสเปนนะครับแล้วก็มีประชากรอาศัยอยู่มากกว่าสามล้านคนเลยนะครับแล้วก็มีสถานที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ปราโดนะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าไงมีผลงานหลายๆอย่างที่มีแบบชื่อเสียงนะครับของจิตรกรของชาวสเปนนะครับจะเป็นแบบ เบลัสเกสหรือว่าโกย่าประมาณนี้ครับผมแคว้นมูเซียครับอันนี้อันดับที่สิบห้านะครับอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนาะก็จะอยู่ติดกับทะเลนะครับแล้วก็เมืองหลวงก็จะเป็นเมืองมูเซียครับผมมีชายหาดสวยๆงามๆแล้วก็มีสถานที่สำคัญก็คืออ่าลามังกาเดมาเมนอนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหลมที่ยื่นไปในทะเลนะครับแบ่ง อ่าระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแล้วก็ทะเลสาบน้ำกร่อยครับผมแคว้นต่อมาคือแคว้นนาบาร่านะครับอันนี้อยู่ทางตอนเหนือของสเปนมีชายแดนติดกับฝรั่งเศสนะครับเมืองหลวงชื่อปัมโปนาเมืองนี้จะมีการเฉลิมฉลองทุกปีเขาเรียกว่าเป็นการวิ่งวัวนะครับก็วิ่งหนีวัวประมาณนะครับในงานซานเฟอร์มินครับผม และอันดับที่สิบเจ็ดครับผมแคว้นลาลิโอคานะครับซึ่งอันเนี้ยอยู่ทางตอนเหนือครับผมเมืองหลวงก็จะชื่อโรโกโยนะครับซึ่งเขาจะมีผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงก็คือไวน์นั่นเอง นี่คือ สิบเจ็ด แคว้นแล้วครับแล้วก็โอ้โหผมพูดอย่างรวดเร็วมากนะครับ เพราะว่าอยากจะไปให้ครบนะครับ แล้วก็อยากให้แบบคลิปมันกระชับที่สุด ก็ที่เรามาพูดถึงเรื่องแคว้นต่างๆนะครับ ทั่วทั้งประเทศเนี่ยตอนนี้เรารู้จักทั้งประเทศสเปนแล้ว เพราะว่าไอเกมตัวของ El Grande เนี่ยมันเอาแผนที่สเปนมาทำครับ เพราะนั้นเนี่ย ความรู้ตรงนี้มันก็ควบคู่กันไปครับ เราได้มีความรู้สึกว่า เอ้ย เล่นเกมนี้ไปแล้วเราก็รู้ได้ว่ามีแคว้นต่างๆ หลายแคว้นเหลือเกิน แล้วก็ตรงไหนเขามีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ใครมีความเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ เราเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย